ขอขอบคุณผู้สนับสนุน @F1gclubs เว็บตรงฝากถอนใน 1 นาที การันตีการเงิน 100% สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่นเกมแม้แต่อย่างใดนะ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำให้โทรศัพท์กากๆอย่างเช่นโทรศัพท์ของผมเนี่ย สามารถเปิด 60 เฟรมเรทสูงได้นั่นเอง แต่ก่อนเข้าไปรับชมคลิป ผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะฮะ เว็บ @F1gclub นั่นเองนะครับ เว็บตรงฝากถอนใน 1 นาทีการันตีการเงิน 100% นะครับ ก็สามารถสมัครได้ฟรีนะฮะ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง YouTube JrKPN ก็สามารถสมัครได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างถ้าหากใครสนใจอยากจะสมัครก็สามารถคลิกลิงก์ไปสมัครกับแอดมินได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาดูโทรศัพท์ของผมก่อนว่าสามารถเปิด 60 เฟรมเรทสูงได้จริงหรือเปล่านะ ให้ท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ของผมไม่สามารถเปิด 60 เฟรมเรทสูงได้นะ จะสังเกตได้ว่ามันจะไม่มีปุ่มเปิดโหมดเฟรมเรทสูงนะครับ โอเค แล้วผมจะมาทำให้โทรศัพท์ไอ้เครื่องเนี้ยสามารถเปิดโหมดเฟรมเรทสูงได้นะ โอเค มีวิธียังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ ขั้นตอนในการทำก็จะมีดังนี้นะฮะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยโหลดแอปไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับ เป็นแอปของจีนนะฮะ ซึ่งไอแอปตัวนี้แหละที่จะทำให้สามารถเปิดเป็น 60 เฟรมเรทสูงได้หรือโหมดเฟรมเรทสูงนั่นเองนะ พูดติดๆขัดๆขออภัยด้วยนะฮะ ไม่ได้ใช้ไมค์นาน <laughs> ห่างเหินกันไปนานนะ โอเค นอกเรื่องกันมาเยอะกันละ ผมจะทิ้งลิงก์ไอตัวโปรแกรมนี้ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็ไปโหลดมาก่อนนะ พอโหลดมาแล้วก็ติดตั้งนะครับ โอเค พอติดตั้งเสร็จแล้ว ก็เข้าไปในตัวของโปรแกรมนะครับ ในตัวโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีปุ่มบวกอยู่ทางด้านล่างขวามือนะครับ กดไปที่ปุ่มบวกนะ โอเค เราหา ROV ที่เราจะ ทำให้มันเป็น 60 เฟรมเรทสูงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสามารถใช้กับเกมอื่นได้ด้วยไหมนะ ก็เอาไปลองดูกันแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าทำได้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะ <laughs> โอเค กดไปที่ ROV ครับผม ในตรงส่วนนี้เขาจะให้เราตั้งชื่อนะครับ เราก็ตั้งชื่อที่เราสามารถจำได้นะ ผมจะตั้งเป็น ROV 60 FPS นะฮะ โอเค และหลังจากนั้นกดปุ่มฟ้าๆด้านล่างครับผม โอเค มันจะติดตั้งให้เรานะ กดติดตั้งไปเลยครับผม รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าโทรศัพท์ของท่านผู้ชมจะเป็นในรูปแบบไหนก็กดมากดมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ ถ้าหากว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามผมที่ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่แน่นอนสำหรับคนที่สนใจอยากจะทำวิธีนี้นะ แต่ผมจริงๆผมก็ไม่แนะนำหรอก <laughs> มันทำให้โทรศัพท์ร้อนนะ แต่ถ้าหากว่าโทรศัพท์ของท่านผู้ชมไหวก็ ใช้ได้นะครับ โทรศัพท์ของผมเป็น Huawei Y9 นะครับ อุ้ยผมลืมบอกว่าต้องกดปุ่มไหนบ้าง โอเค เมื่อกี้มันอยู่หน้านี้ใช่ป่ะ <laughs> โทษที โทษที เมื่อกี้มันอยู่หน้านี้ครับ กดไปที่แอป ROV ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นเรากดไปที่ปุ่มด้านล่างทางซ้ายมือครับ โอเค รอสักครู่นะ มันกำลังจะโหลดโทรศัพท์มาให้เราเลือกนะครับ จริงๆผมก็ไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะฮะ จริงๆก็อยากจะให้แนะนำให้ท่านผู้ชมซื้อโทรศัพท์เครื่องที่ดีๆไปเลยนะ แต่ผม ไม่มีงบ <laughs> ก็ยังไม่มีงบนะ ก็ยังเก็บตังค์อยู่ครับผม ไว้โอกาสเดี๋ยวผมมีตังค์ถึงเมื่อไหร่ผมก็จะไปซื้อโทรศัพท์เครื่องดีๆนะ เข้ามาหน้าตานี้ก็จะมี โทรศัพท์ให้เราเลือกมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นโทรศัพท์นั่นนู่นนี่มากมาย แต่ผมจะแนะนำเป็น Oppo นะครับ กดมาที่ Oppo จะมีโทรศัพท์ให้เราเลือกนะ เลื่อนมาข้างล่างครับผม จะเห็นคำว่า R11 Plus นะ ให้เราเลือกไปที่โทรศัพท์ R11 Plus นะครับ และหลังจากนั้น กดปุ่มสีฟ้าๆด้านล่างนะฮะ โอเค มันก็จะทำการเปลี่ยนโทรศัพท์ให้เรานะ สำหรับใครที่ เคยติดตั้งแล้วแต่เป็นเวอร์ชั่นเก่าให้แนะนำนะฮะ แนะนำให้ ลบโปรแกรมตัวนี้ออกก่อน นะครับ แล้วโหลดเวอร์ชันใหม่ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็โหลดเวอร์ชันใหม่มานะ โอเคครับ พอเราเปลี่ยนโทรศัพท์เสร็จแล้ว นะ เราสามารถเข้าเล่นในหน้าต่างตรงนี้ได้นะครับ กดไปที่ไอคอนของ ROV ได้เลยนะ เข้าเลย สำหรับใครที่สงสัยนะฮะว่าโทรศัพท์ของผมใช้รุ่นอะไรอยู่ โทรศัพท์ของผมใช้ Huawei Y9 2019 นะฮะ ตกยุคแล้ว <laughs> เป็นโทรศัพท์ที่ตกยุคแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่อยากจะทิ้ง คิดเสียดายเหมือนกัน ผมก็ใช้อยู่ปัจจุบันนะ ปัจจุบันนี้ก็ใช้เครื่องนี้อยู่ ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะ ผมขออนุญาตล็อกอินสักครู่นะครับ โอเค และตอนนี้เราก็เข้ามาสู่เกม ROV กันแล้วนะครับท่านผู้ชม ของอย่าเพิ่งรับ <laughs> ผมเข้ามาในปุ่มตั้งค่านะ จะสังเกตได้ว่าจะมีปุ่มโหมดเฟรมเรทสูง สามารถเปิดได้แล้วนะฮะ กดยืนยันไปเลย วิธีนี้สามารถใช้ได้นะฮะ หากใครสนใจก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็ทำตามที่ผมบอกเลยนะ อาจจะฟังสับสน ผมอาจจะเป็นคนที่อธิบายให้ท่านผู้ชมไม่เข้าใจนะ ยังไงก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดลองกันดีกว่านะโอเคครับ และตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับผมในโหมดทดลองนะฮะ ก็มาลองดูกันว่าภาพนี้จะลื่นไหลหรือเปล่า ก็สังเกตได้ว่า frame rate ของผมตอนนี้ก็ 60 แล้วนะครับท่านผู้ชม วิธีนี้ก็สามารถเปิด 60 เฟรมเรทสูงได้ โทรศัพท์ก็ ยังอยู่ในโหมดที่โอเคนะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะฮะ หากใครทำได้ก็ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ หากใครทำไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะไปช่วยอย่างเต็มที่นะ เพียงคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะไปตอบอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะฮะ โอเค ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ See you again นะครับ next time ครับ ช่วงนี้โควิดระบาดก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ ฮักหลายฮักทุกคนด้วยครับผม โอเคครับ บ๊ายบายนะฮะ รักทุกคนครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ บ๊ายบาย